ถูกไหมคะให้เวียนหนังสือต้องซีร็อกแต่ต่อไปไม่ซีร็อกแล้วเราจะ สแกนลงไฟล์แล้ว send to อีเมลทุกคนที่อยู่ในงานดังนั้นกระบวนงานมันจะเปลี่ยนดังนั้นคนเมื่อสภาพสภาพแวดล้อมหรือการแข่งขันเปลี่ยนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาในการดำเนินงานก็ทำให้กระบวนงานเปลี่ยนลงไปเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องบริหารการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ได้โดยทีมผู้บริหารเนี่ยค่ะว่าจะต้องช่วยยังไงบ้างนะคะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าผู้ที่มีผลกระทบ กับการใช้ ไอ ซี ที หรือว่าที่เรานำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้เนี่ยผู้บริหารกระทบ แน่นอนเพราะเดี๋ยวต่อไปลูกน้องจะส่งเมลไปให้ท่านเซ็นหรือเปล่าแต่ก็มีพวกลายเซ็นดิจิตอลนะคะเดี๋ยวนี้ ก็ใช้ได้แต่ว่าแล้วแล้วแต่ระบบ security หรือว่าระบบความปลอดภัยที่ที่เราจะเลือกเข้ามาใช้หรือบางคนเขา บางที่เขา เขาไม่อยากได้แบบนั้นก็ก็แล้วแต่นะคะ ที่ที่มหาลัยกำลังทดลองใช้ e-document ซึ่งจริงๆเราก็ใช้มารอบนึงแล้วแต่ไม่ค่อยสำเร็จ เพราะว่ามันก็จะมีบางส่วนที่เขาไม่เขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้รับข่าวสาร เวลาเราส่งไปแล้วเราบอกส่งไปที่เมลแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะงานท่านหัวหน้างานคนที่กระทบมากๆคือผู้ปฏิบัติงานนั่นเอง รวมถึงผู้รับบริการหมายความว่าคนที่มาติดต่อกับองค์การสวนยางเมื่อเราใช้เทคโนโลยีเขาก็จำเป็นจะต้องเข้าถึงเราผ่านเทคโนโลยีเหล่านี้เช่นเดียวกันก็จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนะคะ แนวทางในการจัดการ ก็คือ ทีมบริหารนี่แหละวิเคราะห์ความกระบวนงานที่มีผลกระทบการเปลี่ยนแปลงว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะจัดทำแผน โดยโดยส่วนใหญ่จริงๆเราน่าจะประชุม นโยบายให้เขาทราบว่าเรามีนโยบายทางด้านไอทีอย่างนี้อย่างนี้ เขาจะต้องอย่างนี้เพื่อเพื่อเตรียมใจก่อนใช่ไหมคะมีการ warm up เตรียมใจก่อนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นดังนั้นเราก็ต้องบอกเขาก่อนนะคะแล้วก็จัดทำแผนซึ่งจะได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารนั่นเองนะคะโดยการตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของทักษะพนักงานโดยการฝึกอบรมหรือว่าการจัดทำ เค เอ็ม นะคะค่อยๆทำเรื่อยๆอีกหน่อยเขาก็จะชินกับการคลิกเมาส์คลิกปุ่มซ้ายคลิกปุ่มขวาเมื่อวานจริงๆค่ะก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ในในในส่วนที่ ก่อนจะเข้าสู่การฝึกปฏิบัตินะคะมี ข้อแลกเปลี่ยนทัศนะหรือว่าอะไรไหมคะ มีไหมคะ
ขออนุญาตครับ คือ มีประเด็นที่ต่อเนื่องที่อาจารย์ได้พูดถึงนะครับ ก็คือ ในกรณีของ มันมันมีระบบที่มันพัฒนาไปถึงอย่างครับว่า อย่างสมมติว่า ทางผมเนี่ยผู้ ทางลูกน้องนะครับเขาส่งอีเมลมานะครับ เพื่อให้เราสั่งการเนี่ยนะครับ มันมีระบบที่มันต่อเนื่องจากตัวโน้ตบุ๊กหรือระบบแปลงข้อมูลนะครับว่าเราสามารถที่จะ ใช้ปากกาพิเศษหรืออะไรพวกนี้ครับเขียนลงไป
ทรายลงไปเหรอคะ
นะทรายลงไปเลยตรงนี้ได้ไหม แล้วก็ส่งอีเมลกลับไป
เขา ออกเข้าเข้ารหัสไอไออันเนี้ย
นะคือคือถ้าไม่เข้ารหัส
ก็ไม่เข้ารหัสโดยโดยส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราก็จะทรายโดยลายเซ็นไอที่อันเนี้ยค่ะสแกนที่ที่ของหนูนะ
ครับ ครับ
ลายเซ็นสแแกนไปแต่ว่ากระบวนการตรงนี้ทางทีมบริหารต้องตกลงแล้วก็ยอมรับกันได้ว่าอย่างไหนที่เรียกว่า อันนี้ค่ะแต่โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้เมลที่ข้างนอก จะใช้เมลในองค์กร
ครับ
โดยโดยส่วนใหญ่แล้วเราก็สแกนกลับก็คือสั่งสั่งอันนี้กลับ ก็ได้เหมือนกันคือเราลดต้นถ้าถ้าเราไม่แคร์เรื่อง document เรื่องเอกสารเราก็จะโต้ตอบด้วยอันนั้นเลยจดหมายฉบับนั้นแหละค่ะ คีย์ลงไปต่อลงไปได้เลยก็จะใช้ได้เหมือนกัน ยกเว้นว่าจะใช้โดยการมีรหัส password แนบไป บางคนเขาก็ใช้แต่ว่ามันก็ก็ที่ที่เราก็ไม่นิยมทำ
มันยุ่งนะครับ ครับเท่าที่
ค่ะมันยุ่งยากค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าที่นี่จะยอมรับในในทีมบริหารไหมว่าสั่งแบบนี้ก็คือโอเคก็คือเวลาเขาส่งจดหมายมาแล้วก็มีลายเซ็นเรียบร้อยใช่ไหมคะสมมุติเป็นลายเซ็นที่ที่เราสแกนแปะแล้วก็เวลาสั่งการเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเกษียณหนังสือคะต่อต่อท้ายอาจจะเกษียณโดยพิมพ์ต่อไปแล้ว forward กลับไปอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม
แล้วแล้วแล้วมันมีระบบไหมครับว่า สมมติว่ามีโน้ตบุ๊กนะครับแล้วมันมีตัวที่หรือมีโปรแกรมไหมครับว่า เอ่อเราสามารถที่เขียนบันทึกต่อท้ายหนังสือฉบับนั้นไปแล้วเซ็นชื่อกำกับไปเลยได้ไหมแทนที่แทนที่จะใช้ระบบว่าพิมพ์แล้วก็ ต้องสแกนลายเซ็นลงไปอย่างนี้ คือหมายความว่าเราสามารถเซ็นลงไปได้
ไม่ถ้าเราเขียนเองต้องอีกเรื่องหนึ่ง ไม่มีระบบสำเร็จรูปอย่างนั้นไม่มีค่ะไม่มี
ที่จริง
ที่ที่จะโดยทั่วไปที่จะใช้ไม่มีนะคะ
ที่จริงน่าน่าจะพัฒนาได้ครับ
ค่ะแต่ว่า โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นปลายปลายทางมากกว่าส่วนใหญ่ที่เราจะส่งอีเมลอะค่ะจะส่งเป็นปลายทางจดหมาย ก็คือนึกถึงถึงคนที่ คนสุดท้ายที่จะปฏิบัติตาม โดยโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นที่ที่มหาลัยเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าส่งกลับมาแล้วทรายกลับไปได้เลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นข้อตกลงก็ก็ใช้ได้นะคะคือก็เป็นคำสั่งสั่งการเวลาปริ้นมันก็เป็นอยู่ในไฟล์ถึงก็จะใช้ไฟล์ Word สมมุติถ้าเราพิมพ์คีย์ต่องั้น ใช้ได้ไหม
คือคือตอนนี้เนี่ยอาจารย์นี้เนี่ยครับที่ระบบที่ที่ทางผมใช้อยู่กับทีมงานนะครับก็คือว่าทางทีมงานเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ต่างพื้นที่บ่อยนะครับ เอ่อทีมงานซึ่งอยู่ที่นครเนี่ยผมไปอยู่ที่อุดรธานีเนี่ย ก็คือใช้ระบบส่งเข้าอีเมลเสร็จนะครับแล้วก็ทางอีเมลก็เอ่อก็จะปริ้นออกมานะครับปริ้นออกมานะครับ
forward ค่ะอ๋อปริ้นให้เขาเซ็นแล้วก็สแกนกลับ
อ่าแล้วก็สแกนกลับแล้วส่งกลับมาทีนี้มันมีระบบที่แทนจะต้องปริ้นออก
มันต้องเป็นลายมือใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ไม่มีค่ะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาคิดอย่างนี้ค่ะเขาเอ่อเดี๋ยวนี้เขาจะแทนที่การพิมพ์เขาจะลดทักษะการพิมพ์คนด้วยการใช้มันจะเป็น dead dead book หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆเหมือนเหมือนโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ใช้ปากกาที่เป็นปากกาดิจิตอลแต่เขียนมันต้องวิเคราะห์นะคะ
ใช่
ต้องมีอ่าโอ้ยยากค่ะอย่างนั้น แล้วภาษาไทยเราไม่เอกไม่โทสระอูอะค่ะ ยากแต่ฝรั่งเขาจะเป็น A B C D นะคะ ถ้า A B C D ถ้าหนูเขียนอย่างเงี้ยมันจะวิเคราะห์ได้เลยว่าเป็น A เออเคยใช้มือถือใช่ไหมคะมือถือที่เป็นจอ touch screen น่ะมันจะมีฟังก์ชันที่สำหรับการเขียนอยู่บนมือถือเหมือนกัน ถ้าถ้าเขียนด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะไม่ค่อยยาก แต่ถ้าเขียนด้วยภาษาไทยมันจะลำบาก แต่ถ้าแต่ถ้าที่นี่เขาไม่เอาลายเซ็นอย่างนั้นคือไม่มีการเขียนอย่างนั้นน่ะใช้วิธีการพิมพ์ตอบกลับได้ไหมเพราะว่าบริษัทก็ใช้อย่างนั้นนะคะ บริษัททางด้านไอทีค่ะเขาจะไม่ใช้กระดาษเลยอ่าเขาจะใช้วิธีการเมล แล้วตอบตอบเมลเวลาเรา reply อะค่ะมันจะมีมันจะมีข้อมูลทั้งหมดนะคะ ใช้วิธี reply นะคะไม่ใช่ใช้วิธีการ send อ่าเวลาส่งส่งกลับมาเวลาเราเปิดเสร็จ มันจะมี reply จะมีข้อความเดิมนึกออกไหมคะ แล้วเราพิมพ์ต่อตรงนั้น มันจะมีความต่อเนื่องของของเนื้อหาการโต้ตอบ message อยู่แล้ว ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้แล้วก็ปริ้นออก บริษัทมันก็ใช้อย่างนั้นนะคะ ก็คือถ้าอย่างนั้นที่ที่ ที่ที่พี่ว่ามันจะแบบเป็นเรื่องยากในการพัฒนา แทนที่เราจะต้องมาวิเคราะห์จากลายปากกาลายเซ็นอย่างเงี้ย แล้วก็วิเคราะห์ว่าเวลาเราเขียนแล้วกอไก่คนเราเขียนไม่เหมือนกันอีก <laughs> ถูกไหมคะ ความยากมันอยู่นั้นนะคะ หนูหนูว่านะคะ แต่ถ้าใช้วิธี reply ตอบกลับมันจะมีข้อความเดิมๆ สั่งกันเป็นทอดๆ หรือว่า forward ไปเนี่ยมันจะสั่งกันเป็นทอดๆอยู่แล้ว อย่างว่าหัวหน้าสั่งมาถึงผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วย reply ตอบกลับ ว่ายังไงบ้าง หรือว่า forward ยังไงมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่เราฝึกปฏิบัติลองลองดูก็ได้ค่ะ มันมันจะไม่เหมือนการ send ธรรมดา มันก็จะเห็นอยู่แล้ว ว่าเขาตอบว่ายังไง แล้วเราใช้นั้นปริ้นแนบก็น่าจะได้เหมือนกัน หนูหนูมันมันอยู่ที่ข้อตกลงว่าระบบ document ที่นี่จะเป็นแบบไหน เพราะที่บริษัทเขาเขาก็ไม่แคร์เขาไม่แคร์ลายเซ็นนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าอีเมลมันก็บ่งบอกตัวนี้อยู่แล้ว นะคะ เวลาเราตอบ แต่ถ้าวิเคราะห์ตัวหนังสือนั้นเป็นเรื่องยากเลยค่ะ ยาก มีมีข้อ อื่นๆอีกไหมคะ แต่ทีนี้ก่อนที่จะเข้าทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ อยากทราบว่า พื้นฐาน <laughs> หนูเอา ที เอ มาคนเดียวแต่ว่ามี ที เอ น้องๆช่วยอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกน้องท่านน่ะ บางทีแยก <laughs> ไปเมื่อวานนี้ก็ยังได้เป็นเหมือนวันนี้เดี๋ยวหนูเห็นสภาพแล้วน่าจะเป็นแหละดูโน้ตบุ๊กดูดีอ่ะน่าจะ ใช้มาบ้างแล้วนี้ดูดีมีชาติตระกูลมากเลย ไวโอด้วยนะมัน มันเป็นไฮโซอะค่ะ เขาเป็นไฮโซ ถ้าอยู่ซัมซัมซุงของเกาหลีแถวนี้ก็ถูกๆ อันนี้ก็โลโซ นะคะ
ตั้งแต่อาจารย์ไปหาตัวหนังสือไม่เจอ
อันนี้ เดี๋ยว โอ้ระดับนั้นเลยเหรอคะ ทักษะในระดับนั้นเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ พิมพ์บ่อยๆ วิธีการจริงๆหนูไม่อยากแนะนำแต่อย่างที่โชคดีที่คุณแม่บ้านไม่อยู่แถวนี้ ก็ก็หาเพื่อนคุยแล้วก็พิมพ์บ่อยๆ แชทบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง ค่ะมัน
อาจารย์ชี้ทาง
ค่ะ
อาจารย์อย่าชี้ทาง
เนี่ยอย่าบอกเลย เดี๋ยววันนี้ต้องได้กิ๊ก นะคะพอเรา
เดี๋ยวเฟซบุ๊ก
Facebook กันพอเรา Facebook เสร็จแล้ววันนี้อ้าย ติด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอส่งแล้วลบไม่ได้ไม่เป็น
ค่ะ
ส่ง
แต่ว่าร่องรอยมัน
เดี๋ยวคนที่บ้านเขาเจอ
ต้องปรึกษาฝ่ายไอทีนะคะ ต้องปรึกษาฝ่ายไอทีว่าเราจะลบร่องรอยแห่งการเดินทางเข้าออกเหล่านั้นอย่างไรนะคะ ที่นี่ security อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพึงประสงค์ทาง
ต้องแฮกดู
ถ้าเป็นทางมหาวิทยาลัยก็ต้องมีเว็บต้องห้ามค่ะ แต่มันมีซอฟต์แวร์แล้วก็มีตัวฮาร์ดแวร์ที่คอยดูแลอยู่แล้ว แต่ทางนี้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ โหลดสนั่นเมืองเลยใช่ไหมคะ โหลดคลิปแล้วโอ้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เหมือนกันนะ
บล็อกใช่ไหมคะ
ครับ
เอาบล็อกโอ้ เสียใจด้วยนะคะ ที่นี่ก็บล็อกค่ะ แต่ที่มหาลัยหนูแต่ก่อนไม่บล็อก โอ้โหกลางคืนตีหนึ่งตีสอง traffic ขึ้นสนั่นหวั่นไหว โหลดหนัง โหลดหนังค่ะ เอากันเต็ม steam เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เริ่มเลยไหมคะ ต่อที่การใช้งานเลยนะคะ ถ้าไม่มีส่วนอื่นๆที่จะแลกเปลี่ยนทัศนะกันแล้ว ของหนูอันนี้ Windows หนูใช้เป็นเซเว่นค่ะ เรามีเครื่องที่เหมือนเหมือน
ไม่ไม่
แต่คงเหมือนกันเลยนะ
ไม่ไม่
ของพี่เซเว่น